สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง รัฐบาลไทยนะครับประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับ งวดนี้นะครับผล กองสลากนะครับจะออกตรงกับวันเสาร์นะครับที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับ มาผม ให้ดูนะครับย้อนหลังไปประมาณ 1 2 3 4 5 6 6 งวดนะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับ งวดล่าสุด ถ้าตามสูตรนะครับตามสูตรที่ได้มาก็คือหลุดนะครับ หลุดนะครับหลุด เลขที่ผมให้ก็คือหลุดนะครับไอ้นี่ก็คือหลุดก็คือหลุดนะครับ หลุดนะครับตัวนี้ ผลที่ออกของ ประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะครับก็คือ 69060 60 นะครับ นะครับผมจับไปที่ 63 นะครับ กับ 93 ครับ แต่ตัวเด่นที่ผมชอบนะครับก็คือ 6 นะครับก็ยังมาอยู่นะครับ ก็ รอบนี้นะครับจับผิดนะครับจับผิดช่องนะครับ แต่สมาชิกสังเกตดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าผมเอา4ตัวเด่นตัวนี้มาจับนะครับ3ตัวตรงเลย นะครับ แล้วก็2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ หวาดเรียบนะครับ ต้องขออภัยสมาชิกด้วยนะครับ เรามาว่ากันใหม่นะครับของงวดประจำวันที่ อันนี้คือหลุดนะครับหลุด การแดงๆไว้ครับ มา ดูงวดประจำวันที่ 1นะครับ 1 มิถุนายน 2567 ครับ ผมอยากให้สมาชิกดูตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นที่ผมให้มารอบนี้นะครับ ก็คือ 1 3 8 0 นะครับ ผมอยากจะบอกกับสมาชิกนะครับว่าสูตรดิน นะครับสูตรดินนะครับ ถ้างวดไหนที่มันหลุดนะครับ งวดถัดไป จะเข้าทันที เข้าทันทีเลยนะ สมาชิกสังเกตไว้ดีนะครับเลขเด่นที่ผมได้มาก็คือ1380นะครับ1380เดี๋ยวผมจะมาเขียนไว้ด้านบนนะครับ1380นะครับ1380และก็มาจากกับตัว ดินนะครับตัวเด่นที่ผมได้มางวดนี้ก็คือ0แล้วก็2ผมฟันเลยนะครับ0 0ตรงกันนะครับ0นะครับผมฟัน0ผมฟัน0นะครับ0มีโอกาสกับตัวไหนได้บ้างครับ03 08ครับ03 08และก็05ครับ05และก็0 7 นะครับคราวนี้นะครับ มาดูนะครับเป็นสูตร จับวินเลขดับนะครับ จับวินเลขดับ มีตัวไหนบ้างครับ1 5 8 5 7สูตรวินดับนะครับก็คือ เอาเลข วินนะครับมาจับกัน มันก็จะกลายเป็นเลขดับนะครับคือไม่มานะครับก็คือ1 5 1 8 1 6แล้วก็1 7ครับก็5 8 5 5 5 5 7 8 5 8 6แล้วก็8 7นะครับ แล้วก็6 7ตัวสุดท้าย ครับ ผมบอกสมาชิก หมายเหตุสมาชิกไว้ดินนะครับว่าสูตรจับวิน บางมวดนะครับ มา3ตัวตรง มา3ตัวตรง ครับ แต่รอบที่แล้วนะครับโลก วันที่16 พฤษภา 7ดับเอาอยู่นะครับ ดับเอาอยู่นะครับ วินเลขดับของวันที่16 พฤษภา 67นะครับก็คือ1 4 7 0 1 2กับผ่านนะครับ เพราะว่า เลขที่ออก3ตัวบนก็คือ690แล้วก็เลขที่ออกตัวล่างก็คือ60นะครับ นะครับมาลุ้นกันนะครับว่าเลขจับวินดับนะครับรอบนี้ จะผ่านหรือไม่ผ่าน นะครับจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ มาลุ้นกันนะครับลุ้นกัน เนี่ยครับก็คือเป็น เลขเด่นนะครับเป็นเลขเด่นที่ผมชอบมากนะครับตัวนี้เลยนะครับ แต่ ทุกคนอย่าลืมนะครับว่า วันเสาร์นะครับโอ้นะครับ วันเสาร์8ชอบมา8ชอบมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ฝากพิจารณานะครับฝากพิจารณานะครับแต่ ทุกท่านนะครับถ้ามีเลขเด่นนะครับเลขเด่นนะครับอย่าลืมนะครับเอามาจับกับเลข1เลข3เลข8แล้วก็เลข0นะครับ ซึ่งผมคิดว่า มีโอกาสมากรอบนี้นะครับที่จะมานะครับ สังเกตดูนะครับมันจะเข้ามาตลอดเลยนะครับ หลุดงวดที่แล้วนะครับ223ที่ค่อยมาหลุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วงวดนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันมีโอกาสมาก กับมีโอกาสมากที่เลขเด่น1380เนี่ยจะมานะครับไปแน่นะครับ0อาจจะเดินต่อก็ได้นะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับสมาชิกที่ ยังติดตามอยู่นะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบของเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่สละเวลามาชม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับกดติดตามมานะครับผมจะเอาเลขเด่นนะครับ เลขเด่นที่ได้นะครับ ไปประกบกับเลข เด่นเลขมงคลนะครับแล้วก็เลขเด่นของ ปฏิทินคำชะโนดนะครับ ซึ่งผมก็ บอกสมาชิกไว้เลยว่า เลขปฏิทินคำชะโนดนะครับ เข้าทุกงวด เข้าทุกงวดนะครับ ถ้าเกิดสมาชิกเห็นคลิปของผมรอบที่แล้วนะครับที่ผมตัด เลขมงคลกับ ปฏิทินคำชะโนดนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วก็วงสีแดงให้ด้วยนะครับถ้าสมาชิกติดตามอยู่น่าจะรับชมกันนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ